สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ คือถ้าตั้งกล้องไม่สวยก็ กำลังเดินอยู่ไม่มีเวลาตั้งกล้องเท่าไหร่ วันนี้น้องหมิวจะพามาเลาะหาของกินแซ่บ นะคะคืออยากกินของเปรี้ยวก็เลยมา เราเดินไปก่อน โอเคเมื่อกี้น้องพูดเบาเพราะว่าเรากลัวทางบ้านคือเราไม่ค่อยชอบเดินถือกล้องแบบนี้เวลาคุยใช่ไหมเพราะว่า ไม่ใช่ feel TikToker หรือว่ายูทูบเบอร์ส่วนใหญ่นะคะก็จะไม่ค่อยพูด วันนี้น้องหมิวจะพามาโอ้ยงัวเราจะพามาหาของกินแซ่บกินเมี่ยงนะคะยาม เที่ยงหรือยังหรือบ่าย ใช่ประมาณนั้น ตอนนี้ก็จะตรงนี้ก็จะเป็นงัวของคุณตา ไม่ตาก็น่าจะของ ลุงละมั้ง นี่เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะฝูงงัวคอกนี้ แต่เป้าหมายของเรา ไม่ได้มาดูงัว เรามาหากินแซ่บ เราจะพาไปดู สวนคุณยาย นะคะ ยายของอีกบ้านหนึ่งจะเรียกเป็นน้าของ <laughs> เราอาจจะงงเครือญาตินิดหน่อยนะคะแต่ก็ เอ้ยนี่ไงมะขาม นี่นะคะเราเจอมะขามแล้วแต่เดี๋ยวเรามาเก็บ เราจะไปดูสวนข้างหน้าเราเย่ เราเดินมาดูสวนเขากันดีกว่านะคะอันนี้แอบเข้าสวน ปะเพลงขนาดคือคักแถวะ มา เรามาดูสวนกันดีกว่าทุกคน ถ้ามีใครก็คือผมมาหรอกโอ้ อันนี้ก็จะเป็นโซนแรกนะคะมาถั่วฝักยาว โอ้ my god คือปลูกกันเป็นแบบนี้เลยแล้วก็ ยาวมากๆคนแต่ว่าสวยนะทุกคนคือมันอร่อยถ้าจะไม่ผิดอะคือเราเคยกิน แล้วมันหวานมากๆค่ะทุกคน แล้วตรงนี้คือต้นอะไร เราไปดูกัน เดินเข้าเพลงเดินทำไม <laughs> เราว่า เราไปหาเก็บมะขามกันดีกว่าเนาะ มันไม่ใช่หน้ามันอะตอนนี้คือเราก็เลยมีแค่มะขามแล้วก็ มะนาวเต็มบ้านนะคะซึ่ง เมื่อ2 วันที่แล้วน้องหมิวได้กินเมี่ยงมะนาวไปแล้วก็คือ มันเบื่อ <laughs> แบบมะนาวมันเปรี้ยวอ่ะทุกคนเราก็เลย อันนี้นะคะโอ้ ได้อะไรแล้ว เป็นรักของเขาดีกว่าด้านเรา ไม่เชิงว่ารักกันหรอกค่ะทุกคนก็ เรา เอาแบบนี้ทุกประจำเวลามาบ้านอะไรเงี้ยช่วงสงกรานต์แล้วก็ลูกหลานบางครั้งอยากกินอะไรเปรี้ยวๆก็พามาเอาตามต้น แถว บ้านน้าบ้านลุงบ้านตาอย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็คือมันลูกใหญ่อะไร นี่ เอาจริงๆต้นนี้จะเป็นต้นมะม่วง อะ เคยเป็น มะม่วงโบก อร่อยมากทุกคน เราจะรอหน้ามันกินมะม่วงโบกนะคะเราไปเก็บมะขามก่อนโอ้โหเนี่ยตอนนี้ต้องโคตรเยอะเลยเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนะคะ ที่มวนนี่คือเพลง เต็มหัว แต่ว่าไม่อยากกินบ่อยมากเพราะว่ามันเปรี้ยวฟัน คือน้องเป็นคนกินเปรี้ยวนะแต่ว่า กินได้ไม่เยอะเพราะว่าเราฟันไม่ค่อยดีใช่ไหมมันคน <laughs> สูงอายุอะทุกคน แล้วแบบ เรากินอ่ะมันก็จะเสียวๆแต่ว่ากินอย่างนี้บ่อยไหมก็บ่อยแต่ก็คืออร่อย ก็กินไปอ่ะก็ไม่สนใจอะไรก็มันอร่อยดี คิดว่า เยอะไปไหมทุกคน แต่ก็เยอะไปจริงๆเลยค่ะ เอาล่ะเราจะพาไป ดูตรงอื่นบ้างดีกว่าเราอาจจะพา ปลูกป่าเหมือนคลิปยายฮันนี่ก็ได้นะคะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ถ้าเราจะได้มะขามมาไว้ หนึ่งกำมือนะคะข้างหน้าก็จะเป็นน้องงัว คือเราก็เป็นอย่างนี้ประจำทุกครั้งแหละค่ะเขาจะเก็บงัวเอ้ย ไม่ใช่ค่ะพูดผิดขอโทษ คือเขาก็จะมาปล่อยงัวมากินหญ้าแบบนี้ซึ่งเราเห็นลูกงัวตรงนั้นไหมคะน่ารักมากทุกคน จะโชว์มะขามอีกรอบหนึ่งค่ะนี่ โอ้ ไป โย่ เดินไปทำไมอ่ะเอ้ยไม่ปกติแล้ว เราว่าเราไปทางบ้านน้าดีกว่านะคะ ตอนคือเราเดินมาจากทางบ้านของ คุณยายท่านหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะต้องเดินลัดไปทางนี้ซึ่งเป็นทางสวนที่อะไรที่เราบอก ก็ ถ้าจำไม่ผิดสวนน่าจะใหญ่กว่านี้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูดีกว่า ป่ะถือมะนาวไปให้มะนาวมาถือมะขามอย่างเงี้ยเดินไป โอ้ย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 ขี้ตมโอ้ย ไปเดินกันไป วันนี้น้องหมิวพาทัวร์นะคะ ถ้ากล้องสั่นก็ขออภัยค่ะ แบบเราไม่มีมือจับ โอ้เขาปลูกเพิ่มนะทุกคน แต่เราไม่รู้ว่าเขาปลูกอะไร แต่เราจะไม่เข้าไปยุ่งขนาดนั้นนะคะ แต่เสียงเพลงค่อนข้างจะคัก โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำ เอ้ย บ่อน้ำของตานะคะ โอ้ นี่จะเป็นบ่อน้ำของคุณตา คือเราเป็นคนหนึ่งที่เวลาพูดอะไรพวกนั้นใช่ไหม เราจะไม่ค่อยเอ่ยชื่อ เพราะว่าเหมือนเป็นคนที่สงวนสิทธิ์เขาไว้อะค่ะ แบบเราไม่อยากให้รู้ว่าคนนี้เป็นคนยังไง <laughs> อะไรแบบนี้ เราก็จะไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะคะ แต่ถ้าดูจากคลิปของคุณแม่ก็น่าจะรู้ว่าตาคนไหนเป็นยังไง ยายคนไหนยังไงนะคะ แต่ว่าสวนอันนี้เขาเลิศมากทุกคน สวนถั่วฝักยาว เย้อุ้ยถ่ายมุมเลิศ ถือว่าค่ะไปเดี๋ยวเราพาเดินกลับบ้านกันดีกว่า เราได้ภารกิจแล้ว คือเราได้มะขามแล้วนะคะ ก็เราจะไปกินเมี่ยงกับคุณแม่ ด้วยความแบบอากาศร้อนนะทุกคน กินอะไรเย็นๆก็ไม่น่าหายเนาะ เราก็จะพาไปบุกป่าเอาเมี่ยงไปกินนะคะ เดี๋ยวจะไปทางกลับ จริงๆข้างหน้ามีต้นมะเฟืองนะทุกคน แต่ต้นมะเฟือง มะเฟืองหวานมาก คือเราเป็นคนกินเปรี้ยวใช่ไหม แล้วพออย่างเงี้ยเจอมะเฟืองฝานด้วย มะเฟืองหวานก็อร่อยนะคะ แต่ว่าถามว่ากินไหมก็ไม่กินดีกว่า เดินกลับไปเรื่อยๆ โอ้เจอต้นมะขามอีกแล้วทุกคน คือมะขามดกมากปีนี้ เฮ้ยจำได้ อันนี้น่าจะเป็นหน้ากวนมะขามหรือเปล่า เพราะว่าคุณแม่เคยขาย ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็เอาเถอะค่ะวันนี้ถือว่าเป็นคลิปน้องหมิวพาทัวร์นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะ ดูคลิปไปถึง5 นาทีค่ะ บ๊ายบาย
เป็นไร นี่ เอากินเบิ้งแซ่บบ่เป็นไรของหมิว
จ้าก็คือ
เป็นไรไหนชิมดูสิทำแจ่วยังไง
ไม่กินจังแม่บอกจะกินน้ำก็กิน
แจ่วผงผงเอากินชิม
ไม่หนูกินน้ำ เพิ่มเหรอ
แบบหวานบ่หวานหวานเค็มเค็ม
ก็รสหวาน
ไปขึ้นไปนั่งกินแบบนี้
พอ
อืมฮึ
แค่นั้นแหละ
แจ่วทางนี้แห้งเข้มข้นแต่ละแจ่วบ้านี่แจ่วพริกผงนี่ก็แจ่วนี่บ่คือกันบ่ เจ้าปลาแดก ปลาแดกต้ม ผู้หนึ่งปลาแดกต่อนบ่ น้ำลายแตกสวดๆ เหยียบกัดเลย อยากจ้ำตัวใด เป็นได หมิวคำใหญ่ๆ ดิหมิว คำตาโตดิหมิว
ก็ใส่เกลือเนาะ
เยอะ คำยายพจน์ก็ใส่เกลือเฮ้ย
ใส่เกลือ ใส่เกลือ
ใส่รู้ ใส่เกลือหลายโพด
โอ้ย
ใส่เกลือแล้วไปใส่ปลาแดก มันก็เค็มแล้ว
ปลาแดกก็เค็มอีก แถมรสดีอีก
เออ นั่นน่ะเค็มไปตื่ม สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ